มีการเก็บนะก็มาประเดิม D-CP09 กันหน่อยนะครับแมกโนเลียมีของใหม่บัฟซาก้ามีของใหม่จะขึ้นหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับโดยที่ แมกโนเลียเริ่มก่อนครับผม
อุ้ยจัว อุ้ยเก่ง
แมกโนเลียเจอกับบาฟซาก้านะครับผม
อุ้ยทิ้งเลยเนี่ยของใหม่ได้มาเราทิ้ง ไลท์บาร์จัวสอง ถ้าไม่ทิ้งออเดอร์ต้องทิ้งมือสอง ขอทิ้งออเดอร์แล้วกันผ่าน
เขาเดินจั่ว ทิ้ง ปุ๊บโซ่
อุ้ย
หา
เช็คคลีเปล่า
โอเวอร์ดา
สมยอมแล้ว
ไม่นี้แล้วกัน
อย่าบอกนะว่า
ถ้าหาไปนี้แสดงว่า <laughs>
ไม่พูดดีกว่า
โอเคเพราะมันหาได้แค่ทีดีนะครับใส่มาเพื่อหานอกจากคุณจั่วได้2ใบก็ส่วนไปแล้วก็เริ่มหลังจั่ว ตีครับระวังออกคริ
อุ้ยมาเลย
ไม่มี
100% ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
อะไรก็เคยดูแล้วเนี่ยที่บอกว่ามีมาจันโกโจ
อ๋อ เออจริงด้วยว่ะ
เอาทิ้งพี่ ไบรท์เลย
<laughs>
เฮ้ยตัวจำไรมันเป็นไรลาย เฮ้ย10,000 เดียวพอ
ปล่อยเลยครับพี่
ชุบชุบชุบอุ้ยมาอีกแล้ว แดมเดียว
อ่ะ
ผ่านเลย
ก็เธอจั่ว มัน เดี๋ยวอ่านลายๆสองนี้มันขุดอะไรก็ได้ไหมวะไม่ค่อยได้ลิงก์
อาวุธทีดีไหมถ้าจะไม่ผิด
อ่านนิดนึงเมื่อติดตั้งอะไรด้วยว่า เลือกอาวุธจากดอกอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวกันเลย
โอเคก็
แสดงว่าเราทิ้งไอ้นี้ได้
ทิ้งไปสักใบเถอะ
ไม่ทิ้งก็ขุดฟรีอย่างเดียวไม่มีประเด็นอะไร
ใช่
เขาขุดแค่อยากรู้ว่ามันทิ้งได้ไหม
เก็บไว้นะครับเดี๋ยวบล็อกหน้าได้ใช้นะครับ
แล้วก็ อยากได้เลยโชว์ก่อนเลยครับเผื่อตายเธอต่อไป
อุ๊ยเด็กวันเพอเทิร์นต้องติดภาวะสักการะนะ
จริงเปล่าไม่เชื่ออ่านก่อน
อ่านดิ
แล้วนี่ภาวะไหมอ๋อไม่ใช่ภาวะค่อยลง อ๋อเป็นเกรด2ที่มันลงมาแห่ไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวแล้วไป อ่ะถ้างั้นก็ไม่ต้องคิดมากครับแวนการ์ดเลย
เฮ้ยกลัวขี้ <laughs> เอามา
ไม่มีครับผมรอบนี้
อะไรอ่ะพอออกกล้องแล้วไม่ขึ้นอยู่วะ
เดี๋ยวรอเกรด3ครับเบิ่ม
<laughs> ผมเครียดเลยพี่
มันแค่รอจังหวะเดี๋ยวพอเกรดสามสองคลี่เดี๋ยวน้องก็โดน
ทิ้ง ไบรท์มักโนเลียเทคใบนี้ เมาแมกโนเลียลงประทับที่ช่อง vanguard
ลงประทับ
ถ้าไม่มีตัวมันใน soul เอายัสโซ van บวก5พอล
<laughs> ชีแวนบวก
5พอล
แล้วตัวแมกโนเลียมี skill ตอนไรไหมไม่มีนะ
ไม่มี
ทางนี้
ไม่มี
อ๋อโอเค
ไม่มี อ๋อออเดอร์ นี่ ออเดอร์หมาเห่าห้องห้องโม่สาม
คือมัน
ไม่น่าโม่เลยกูโอ้โหโคตรไม่น่าโม่เลยฮิวสองใบ
เป็นตัวที่ว่าควรอยู่ใน drop
หมายถึงอะไรอ่ะ
ไปหมดละ
มันควรที่ควรอยู่ใน drop เลยไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
ใช่
ควรอยู่ใน drop
หมาเห่าห้องห้องกูเจ็บจัง คอหนึ่งคอสอง ใบนี้
เฮ้ย
เฮ้ยฮิวหมดแล้วพี่ ผมเจ็บจังเลย
แรงแล้วไม่ต้องสนหรอกสนแรงลุกมาพอ
อ๋อเออไม่มี counter blast นี่หว่า
ทำไมเขาเพื่ออะไรอ่ะชุบเหรอ
มันต้อง counter blast ไงเพื่อตีจากแถวหลังได้
เพื่อตีจากในหลัง
ก็ไว้เถอะหน้าก็ได้
ใช่
จริง
เฮ้ย เอาไปตี van
อ่า
มันบังคับลงช่วงหลังแวนไหม
แต่อยู่ช่องหลังอะ ถ้าอยู่ช่องหลังมันได้แฟกจัวไงถ้าอยู่ช่องหลังอยู่แถวหน้าก็ตีได้พี่
อ๋อ อ๋อใช่น้องลงจากออเดอร์เออจำผิด
เอามาเลยครับ
คิดแป๊บนึงครับ
ที่ดับฝันนะครับ
บวกหมื่นเหรอโอเคยังไงก็นั้นไม่ได้
ที่ดับฝันนะมีสองข้างที่ดับฝันใช่ไหม
เฮ้ยผมขอ
บ่อยเลย
เผื่อฟรอนต์เลยเหรอวะ
18 ก่อนพี่เช็ค
จะได้เบาเหรอ
เช็คไม่มี
ไม่มี
10
เฮ้ย
98ไหม
19
เยอะไปละ ไม่15,000
ทำไม19วะ
ก็เวน
มันตี 14
14 14 14
อ๋อก็แค่5พาว
เฮ้ยแอบโกงนิดแอบโกงหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนเยอะนะจากใบทิกแค่นี้
ผ่านเดินพี่ผ่านเดินผ่านเดินผ่านเดิน
เปลี่ยนเยอะอยู่ก็เลยจู
เฮ้ยเกือบดีแล้วไม่น่ากาดเลย
พี่ไม่มีวันลืมเลขของไอ้แคนทาโร่หรอก
โดนบ่อยใช่ไหม
ใช้บ่อยแต่ไม่เคยได้ชุบพี่
ไม่เศร้านะครับพี่
จัดไป เคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์บาร์ จั่วโซชาร์จคอ
ไม่ไหน
หลังแวนสิพี่
เฮ้ย counter charge โซบัสดีไทโบ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เฮ้ยออกอาวุธก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใบ
ผิดได้ผิด
ใจเย็นใจเย็นพี่เบาใจเย็นใจเย็นอย่าเลิกลักอย่าเลิกลัก
ของมันขึ้นน่ะเข้าใจป่ะเดี๋ยวนะบาสเหลือเท่านั้น
อะไรขึ้นก็ได้อย่าไอ้นั่นขึ้นก็พอ
อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวนะบาโซสองเหลือ
บาส
มันโซหนึ่ง
บาสหนึ่ง ทำอะไรได้
ทิ้งการ์ดแล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ ก็รีดของไม่จำเป็นเนาะ อันนี้ดาวุธก็ได้
เสิร์ ช item ใช่ไหม
ใช่
จาก deck ขึ้นมือ
เดี๋ยวหมดยังวะ ก่อนของใหม่ค้นหาการ์ดอาวุธจากกองหรือ drop
ถ้าทิ้งมือแล้วขุดดอกนี้ไม่น่าทำ
แสดงใบ แสดงและแสดงนำการ์ดขึ้นมือถ้าคุณค้นหาจากกองการ์ดสั่งกองการ์ดอ๋อรีเด็ก
ถ้าขึ้นมือไม่น่าทัน
รีดเด็กครับผมรีกองรีกองแล้วก็มันมี skill X counter blast อาวุธลง drop zone อ๋ออันนี้เอาไว้ใน turn หน้า
อย่าหาทำนะครับ
แต่มันไม่มีการ์ด call เกรด2อยู่แล้วนี่หว่า
อย่าหาทำนะครับ
ตอน ไม่น่าได้ใช้
อย่าหาทำนะครับพี่ อุ้ย อุ้ยอยากเก็บเรียแล้ว
ตีถึงตีถึง ตีถึงเลยว่าดีไทย ไม่รีบไม่รีบสบายสบาย soul blast ครับ
ฮิวหมดแล้วฮิว
สองครี
ไปแล้วกี่ใบวะ3ใบ
ตัวนี้มีพลังบวกไหมวะ อุ้ย เกรด2ตีหมื่นไม่มี skill บวกด้วยโอ้โหซ่า
บวกก็ต้องเอาอาวุธเข้าโซไงจะทำไหมล่ะ
ไม่เอาต้องเอาจากนี้ด้วยนะ
<laughs>
โอ้ไม่แรงไม่แรงถ้าไม่แรงทำไมครับถ้าไม่แรงเราต่อ
บูส
อ่ะ13ก่อนเบาๆก่อนครับ13ก่อนในครั้งนี้มันตีถึงอยู่แล้วต่อให้ส่งทิก
ห้าพอ
ไปเลยครับ2ครี
ปล่อยครับพี่
มหาศาลแบบนี้ครีแวนพระลังค้าง
โอ้จังหวะดีจริงๆ3เดม
ดอพระลังค้าง ใช่
โอเวน
ครั้งที่หนึ่ง
เอ๊ะเอลเดอร์ไปบ่อยเว้ยฟอนแถวหน้าครับผม
บวกไป 20,000ก็ยังดีถึงเนาะ
3 3
พี่บวกแค่10,000เดียว จากชิกก็จะเป็น10เป็น20,000 20,000บวดบวด บูท
บวชด้วยบูทด้วยบูทด้วย
บูท25,000 45,000
45กับ33ของ15,000
เฮ้ยเดี๋ยวดิไม่ใช่เมื่อกี้ทั้งดอทั้งคีนี่
อ่าฮะ
มันก็จะเป็น3แล้วนี่3 55,000
วิยอ วิยอลงก็ ให้เถอะ
ผ่านเลย
ให้เถอะ
บวดบวดพูดไม่ชัดพูดไม่ชัดบวด
อุ้ยเก่งจังเลยครับพี่
อย่าให้ต้องเอาจริง
เอลเดอร์ครับผม
เอาเลยครับ
เทคเอลเดอร์ ไหลการ์ดใน soul ใบหนึ่งลงเรียไหลใบนี้แล้วก็ มันจะมีเทคของไอตัวเนี้ย ใน soul อีกใน drop อีกใบหนึ่งก็ แมกโนเลียลง van นะก็ยัด
อ่า
soul ไป บอก5เผา
โอเคจัดไป
ลงแฮมทาโร่ skill soul blast ครับ call แฮมทาโร่จาก drop ลง rear
แล้วต้อง counter blast เพื่อตีหลังไหมหรือตีหลังได้แล้ว
ไม่ต้องแล้วตอนนี้แล้วก็แฮมทาโร่ที่เพิ่งลงครับ soul blast call แฮมทาโร่อีกครับ
เอ้าไม่ได้วันบันเทิงเหรอ
ไม่ได้ once per turn
ป้า ป้า
ปั๊บปั๊บปั๊บ
คอฟรีเยอะเหมือนกันเว้ย
ใช่
อย่างนี้เกมเสียสมดุลนะมาเลย
เฮ้ย ให้มันเสียบ้างเถอะไอ้ยะ 18แวนพี่3ได้ หำหำ
เท่าไหร่นะ
18
18แวนเหรอ
มือหนาแล้ว
18นี้ไม่ประมาทเพราะว่ามันค่อนข้างเอาเรื่องอยู่
อ้าวเรื่อง
พีจีครับพี่
เฮ้ยเช็คนะครับเช็ค ยุงเต็มแน่คลิ พลังด้านหลัง ฮีลออกครบแล้วเอลเอ็น
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ฮีลตัวนี้
อยู่ได้ด้วย
ถ้าจำไม่ผิดเอลเดอร์เอลเดอร์ก็ไปเยอะแล้ว
โอเค
19ของจริงแล้วทีนี้
ของจริงนะ
19ขอหมื่น
19ใช้โล่ เดี๋ยวนะ อ่ะก่อนใช้โล่เสพก่อนเลย เสพ
29ขอ20,000
20,000เลยเหรอ
ใช่
โหดไปนะ กดโล่
ขออีก10,000
เด็กกรุงเทพเขาสอนมาแล้วให้ทำนี้
ขอ20,000พี่29เหมือนกัน
อีกตัวเท่าไอ้ยังไงเท่าไหร่มั้ง
25ขอ 15,000
อ๋อไอ้29เอาแรงกว่าตีก่อนเหรอ
เอ้ย 29ขอ20,000
ไม่เอาแรงกว่าตีก่อนใช่ไหม
ใช่
นะปล่อย no trick
ขอหมื่น เอ้ย ขอ 15,000
อ่ะให้ 15,000
ตีเสร็จถ้าอยู่ช่องกลางแถวหลังเสกจั่ว ผ่านเทิร์นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีไหลข้ามไหลเฟดไปแล้วก็อย่างนั้นจอกศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย
อันนี้คือจั่วปกติเลยนะ
ก็สั่งเพิ่มไง
เดี๋ยวนะสั่งเพอแต่เราไม่มีโซก็คือไม่ได้รีไทายได้แค่พลังเนาะ
ใช่
โอเคจั่ว
อุ้ยรอดแล้วแฮมทาโร่กู หรือเปล่า
น่าจะรอดแล้วมั้ง ไม่มีอะไรอ่ะ
รอดอยู่แล้ว
แต่แกชอบเช็คกี้เนี่ยปัญหาใหญ่เลย
ก็แค่คีโอเวอร์เอง
อันนี้แหละน่ากลัว
เดี๋ยวจะตีไม่เข้าเอาสักอันก่อนตีเข้าอย่างวะมันได้เพอไปแล้วก็23โอ้แรงพี่ แหวนเลยคลิกเดียวอย่าให้ออกโอเวอร์นะ คลิกเดียวครับพี่
เฮ้ยมันเครียด
เครียดอะไรก็พีจีมา
ไม่ ก็เพิ่ง3 damage นี่คี
หรือไม่ก็ปล่อย
พูดดีพูดดีปล่อย
พลังแวน
ดอ
<laughs>
เดี๋ยวนะครั้งนี้มีทิกมูลครั้งนี้แรงกว่า ครั้งนี้ โอเวอร์ทิกจ้า
คนข้างๆ
ก็ไม่ได้มาคู่คีนะอย่างน้อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อยอย่าเพิ่งก่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นโบไปก่อนเดี๋ยวจัวแล้วให้พลังก่อน
โอ้ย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  อ๋อมัน
ไม่แวนเหรอเออ
พลังเวน
แล้วมันต่างอะไรกันพี่ส่งเหตุไหมวะ
แหกซื้อใหม่เลยครับ
เฮ้ย
ให้ฟรีเถอะ
ลุกจาก skill ของโอเวอร์
ให้ฟรีผมเถอะ แม่
โดยตังจับผิดแน่
นะ ไม่อยู่ให้จับผิดหรอก
เดี๋ยวนะก็ค่อนข้างแรงอยู่
แรงอยู่
อีกรอบหนึ่งครับพี่ล้านกว่าไม่ต้องทอน
เออทอนเถอะ
ไม่มีพีจีก็โนกาย
มี คิดแบบ
โอเวอร์ที่สอง
เนาะ ผ่าน
No trick
อืม
Critical Trigger
มีตัวตนจริงด้วย
มาแล้วโอเคครี
ตัวไหนวะ
โอข้างนี้
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะเพอด้วย23 23บวก13 23บวก 13
36
มันเป็นตั้งแต่สองกล่อง
39
23บวก 13 36แต่นะ
เอาที่ได้
23 บวก 13 36 36บวกกับ20,000
3 บวก 3ได้ก่อน 56
562คริ
56ขอ45
ทำไมขอ45 45ไง ตามนั้นไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกไงกลุ่มเชื่อคุณครูอยู่แล้ว
ข้างนี้เดดบูท
สวัสดีจ้า
เดดบูทใช่ไหมขอ 45
แต่ว่าไอ้ข้างนี้ไม่เท่าไหร่น้องกาข้างนี้เพราะข้างนี้มันสองขี้ไง ไอ้ข้างนี้มันขี้เดียว
อ๋อ
สวัสดีอ๋อนี่คนนี้เคยเจอแล้ว
เอา45
โอ้โห ตีไปแล้วเราจะยิวไม่ได้ด้วย
โอ้ตี
อ่ะก็ต้องตีไปแหละมันแรงเกินแรงเกิน
อุ้ย
ผ่านไป
หำทาโร่จั่ว
เอาแหละมาเถิน อ๋อกับสองครั้งนั้น เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายคลิปอยู่แป๊บเดียว อ่ะเอาไว้ก่อน
ลงครับ คว่ำหนึ่งบลัดหนึ่งคอสองหรือต่ำกว่าไปหนึ่งบวก5,000ด้วย มันจะตี30ตัวนี้ อ๋อไม่มีอะไร13 3ไร
13โอ้ยไม่ออกทีด้วยเขาอาจจะสวนเราแบบเบิ่มๆก็ได้ทีนี้
ใช่ แต่ฮิวหมดแล้วถ้าจะไม่ผิด
อ่ะ อันนี้2ได้3ได้ครับพี่
อุ้ยเธอหน้าก็
โอเวอร์ไหม
ฟอนแถวหน้าหมด
โอ้ได้ฟอนต์เยอะเว้ย อ่ะพร้อมเสร็จแล้วครับ พร้อม intercept แล้ว
ขอ5,000
5,000 5,000ใช่ไหมเสร็จ
15 ขอ10,000
ดอก
30ขอ20,000 29ก็ขอ20,000ครับพี่
มีตัวไหนแรงกว่า29ไหม
30ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันใช่ไหมปล่อยเลยฮะ no trick
ขอ20,000 29
อันนี้คือเขาดีเขาเรียกว่ายังไงนะ1 2 3 4 5เขาคำนวณมาให้แล้ว 20,000
ตี30,000ขอ20,000
ตี30,000ขอ20,000เว็บสุดท้ายเนาะ
ใช่
20,000
แซกจัว
เฮ้ยง่ายเกิน
อ้าวอย่างนี้ต้องประกาศขออนุญาต
เทอมสุดท้าย
ประกาศ final turn นะครับชัดเจนอันนี้ไม่ต้องเถียงกัน
อุ้ยไม่สองขี้หรอกไม่มีโซ่อะ
เออนะ
มันจะไปต้องสองคลิกด้วยเหรอ
<laughs>
ฮะ
เขาอาจจะเขาจะเพิ่มเสร็จอย่างนี้ว่ะ
เฮ้ย เผื่อผมเช็คได้โอเวอร์
เฮ้ย
persona
อ้าว
ยังไม่ถึงต้องใช้2 soul ต้องหาตัวที่สามารถที่จะ
ชาร์จโซ
ยัด เกณฑ์หนึ่งที่ชาร์จ soul ได้ไม่มีเนาะ
อุ้ยอย่ามี
ไม่มี
ลงทริกมูลสดด้านหลังแวนมันจะทำเอฟเฟกต์ได้ไหม
เลย
ไม่ได้แค่พลังไม่ทำอะไรไม่ได้
อย่าทำผมเลยพี่
อืม
ไอเลนนี้แรงหน่อยวะ
กดเลย ไม่ต้องคิดมากแล้ว ทิกมูลไม่มี ไม่รู้จะกดทำไม <laughs> ยังไงมันก็ต้องกดเพื่อเอาพลังอ่ะนะต่อให้เราเนาะ
คือมันจะโซชาร์จเพื่อคอถูกไหม
เราก็ทับอยู่ดี
อืม
โอ้
<laughs> อ่ะ
น่าเกลียดว่ะ
triple ทิกมูล เวน
เรง
เอาเรื่องอยู่ พ่อเพอ
เอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่พ่อเพอ
พีจี เช็คมา
นาวางัด3 PG
หิน
อุ้ยหินไม่ได้แล้ว
พี่หินได้แต่ว่าพลังมันมีที่มูลหมดนะ
ครับพี่
ข้างนี้20ข้างนี้ตั้งต้น20กับ13ข้างนี้จะเบากว่าเอาให้ข้างนี้ คลิ
เฮ้ย
อุ้ย
กระจาย เอาข้างนี้
แรง
ก็
มาก
แรงอยู่นะครับ
แรงครับ
มีเพอด้วยนะครับ23 23 23บวก10,000 3 3 3 3บวก25ครับพี่
33 บวก 25
58
58
58ข้างเนี้ย
58อันนี้วิ่งก่อนแล้วนะ58นะข้างนี้20,000 20,000เป็นทุนเดิมจากการกดแล้วก็เพออีกเป็น30,000 31,000ที่40,000 65,000ครับพี่
เฮ้ย58กับ65 65 2คลิก
58ขอ50,000
คลิกดูจังวะ
50,000
มันมาในจังหวะที่ควรจะมา เด็กนี้ถึงจะเก่ง
เฮ้ย
20,000 30,000 35 40
ถ้ากาดนี่แสดงว่าใบสุดท้าย
เฮ้ย
PG แล้วแหละ
เดี๋ยวนะคิดแป๊บหนึ่ง20,000 30,000 35 50
50นี่คือกับข้างนี้
ใช่
พี่ไม่เชื่อหรอกถ้ามี PG โชว์มาอย่าเสียเวลา <laughs> ผ่านไป
อย่าหาทำ
พี่จะปล่อยได้1แดม
ครับพี่จัว
ผมประกาศ final turn แล้วไม่ชนะอย่างนี้ ลงกลุ่มดราม่าไหมครับพี่
เฮ้ย
อุ้ยมาเลย มาเลย
พี่ก็มีเสพเยอะพอตัว
นะสองใบผมเสร็จได้ตั้งสามใบ
อ่ะมาได้
13
13ก็เหมือนเดิมไม่ต่างกันปั๊บเสพสามได้
สามไร
ใช่ไหม10เท่าไหร่นะ13 อ่ะ
13
ใช่ใช่
สามได้สามได้ ไม่ได้เวอร์
ขอไม่
ถ้าโอเวอร์จบเลย
ฟรอนต์แถวหน้าหมื่น
ผลไปที่3อีกแล้ว
เดิม แนวหน้า29 29
ไม่แรงเท่าไหร่มั้งผมจะบอกได้หนึ่งนะ
หลังเรีย25
15 15ใช่ไหม20 25ขอ15,000
ขอ15,000ให้ก่อน15,000
ขอ20,000
ขอ20,000อันนี้ปล่อย คีบพลังแวน
เฮ้ย
ขอ10,000เดียว
10,000เดียวเอาโล่ไปกิน
อุ้ยผ่านก็ได้ ขอเช็คโอเวอร์หน่อย
มันง่ายเพียงนี้เลย
เอาแล้วจั่วปฏิหารด้วย
โอเค
จั่วเพอ
อุ้ย
แล้วตอนนี้มีโซแล้วคุณจะไม่สามารถ interception ได้แล้ว
Intercept
ไปเลยโซ2ระเบิด
อุ้ย
หมดแล้วเหมือนกันพี่
ไหนดีอะ โอ้โห
เอาทิกมูลไปรับบูธดีกว่าผมว่า
อะไรนะ
เอาทิกมูลไปรับบูธเถอะ
รับบูยังไงไม่เข้าใจ
หมายถึงไม่ต้องเสียชิวอะเอาอีทิกมูลเนี่ย
อ๋อ
ประมาณ 5,000
มัน 5,000เหรอ
เออ
มีตัวหนึ่งอุ้ยติ๊กมูสี่ตัว
เฮ้ย
ขอสลับก่อนเอาฟอยขึ้นหน้าไปแล้วกัน
เฮ้ย
2คลิกครับพี่
ปวดหัวอะไรกู <laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่
2คลิกก็อาร์มเพอร์ใช่ไหมเพอร์ก็แรงอยู่58แล้ววะเดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวเอาชัวร์อันนี้ไอเทมบวกให้ไป23
อืม
33บวก25 58
โดม
อุ้ย
บัฟซาก้าไม่เคยตกยุคขอแค่คุณจะเช็คให้มันได้หรือเปล่า
ไม่ หมดแล้วหมดแล้วขี้เกียจยื้อ
คลิแวนพลังข้างฮิวพลังข้าง
โอ้
โอ้ได้นี่หลุดมาสองสามเทิร์นแล้ว
กระจาย
โอ้
เนี่ย
แต่ต้องขออีกที่หนึ่ง
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ขออีกที่หนึ่งขออีกที่หนึ่ง
ตายตายตาย
นะ บาปซาก้าชนะไป
โอ้เช็คไม่หลุดเลย
ฮิวมันหมดแล้ว